สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นุกเอาเคล็ดลับสุขภาพดีนะคะ การกดจุดนะคะ ตามแพทย์แผนจีนมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ จะประสบปัญหาท้องผูกนะคะ ซึ่งท้องผูกเนี้ยอาจจะไม่เป็นโรคที่ร้ายแรงนะคะ ในความคิดหลายๆคน แต่ปล่อยไว้เป็นเวลานานนะคะก็จะทำให้เกิดโรคนะคะ ต่อมลูกหมากอักเสบ ริดสีดวงทวาร และรอยแยกจากทวารหนักนะคะ และอาจจะนำไปสู่มะเร็งลำไส้ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นุกจะมาบอกเคล็ดลับวิธีตามแพทย์แผนจีนแบบง่ายๆกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ค่ะ ค่ะ วิธีนี้นะคะ เป็นการกดจุดล้างพิษนะคะ ขับสารพิษในลำไส้และอุจจาระ และกำจัดอาการท้องผูกและปล่อยให้ลำไส้คลายตัวไปจนสุดทางนะคะ ซึ่งนุกเชื่อหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ จะประสบปัญหาท้องผูก แม้อาการท้องผูกเนี่ยมันจะเป็นโรคไม่ร้ายแรงอะไรในความคิดของเรานะคะ แต่ถ้าเราปล่อยให้อาการท้องผูกเกิดเป็นเวลานานเข้านานเข้านะคะ แล้วไม่รักษาให้ทันท่วงทีนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายนะคะ ในผู้ชายที่ฮิตที่ฮิตฮิตกันเลยนะคะ ก็คือต่อมลูกหมากอักเสบ รวมถึงริดสีดวงทวาร และรอยแยกทางทวารหนัก และในอนาคตนะคะ อาจจะนำไปสู่โรคมะเร็งลำไส้ได้นั่นเองค่ะ เพราะว่านะคะ จากการศึกษาเขาพบว่านะคะ ถ้าเกิดเราท้องผูกนานๆเนี่ย จากอุจจาระของเรานะคะ ตกค้างในลำไส้เป็นเวลานาน อุจจาระเหล่านี้นะคะ สามารถผลิตสารพิษที่เป็นอันตรายได้จำนวนมาก หลังจากการหมักหมมและการเน่าเสียค่ะ สารพิษเหล่านี้นะคะ จะเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ ทำให้เกิดโรคเลือดหลอดเลือดหัวใจต่างๆนะคะ ซึ่งนะคะมันจะเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทางช่อง Easy Home นะคะ จะรวบรวมวิธีกดจุดแบบง่ายๆนะคะ แนะนำนะคะ ให้ทำตอนเช้าทุกครั้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดนี้กันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราแบฝ่ามือขึ้นค่ะ แล้วนะคะ เราจะเห็นนะคะ ตำแหน่งที่เรียกว่ายูจินพอยต์นะคะ ยูจินพอยต์อยู่ตรงไหนนะคะ ยูจินพอยต์จะอยู่กึ่งกลาง เส้นระหว่างฐานของนิ้วหัวแม่มือกับหัวแม่มือบนฝ่ามือค่ะ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้นะคะ อยู่จะอยู่กึ่งกลางเลย เราให้กดตรงนี้ค่ะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ เป็นเส้นลมปราณปอดนะคะ แพทย์แผนจีนเชื่อว่าปอดและลำไส้ใหญ่นะคะ อยู่ภายนอกและภายในของโลกนะคะ ของลำไส้ใหญ่นะคะ สามารถกำจัดโดยการถลุงปอดนวดจุดนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรานวดจุดนี้นะคะ ก็จะสามารถล้างความร้อนในลำไส้ บรรเทาอาการแห้งกร้านของลำไส้ และบรรเทาอาการลำไส้แปรปรวนนะคะ ซึ่งผู้ที่ท้องผูกนะคะ ให้กดจุดนี้เป็นประจำเพื่อบรรเทาอาการท้องผูก และปรับปรุงอาการท้องผูกนั่นเองค่ะ จะทำให้อาการท้องผูกนั้นค่อยๆทุเลาไปนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โดยเราจะกดจุดนี้นะคะ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ เริ่มกันค่ะ ค่ะ เราเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ เป็นไงมั่งคะ จุดนี้ง่ายนิดเดียวนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ แค่ เจ็ด วันเราจะเห็นผลถึงความแตกต่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกก็หวังว่าคลิปของเรานะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาท้องผูกทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ